เป็นเวลาร่วม2 สัปดาห์นับตั้งแต่รัฐสภาโหวตเลือกแพทองธารเป็นนายกรัฐมนตรีและได้รับการโปรดเกล้าจนถึงตอนนี้ ยังไม่สามารถตั้งคณะรัฐมนตรีได้โจทย์ใหญ่ อยู่ที่จริยธรรมของนักการเมืองครับ
และรายชื่อของว่าที่ครม.ที่เห็นมาอย่างต่อเนื่องนั้นก็บอกว่าตอนนี้ใน 35 บวก 1มีอยู่
ครับ
11 รายชื่อฮะที่ตรวจเข้ม และสุ่มเสี่ยงที่จะขัดเรื่องของจริยธรรมเป็นอย่างมาก ตรวจเข้มมากๆใน 11 คนนี้
มาตรฐานจริยธรรม
ครับ
ถูกประกาศขึ้นมาโดยล้อตามรัฐธรรมนูญและบังคับใช้ กับองค์กรอิสระ
ครับ
ศาล และ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร รวมไปถึงรัฐมนตรีนี่แหละทำให้ คนที่จะเป็นรัฐมนตรีรอบนี้ต้องตรวจสอบกันเข้มข้นมากเลย
เพราะถ้าหลุดลอดไปเนี่ยบทเรียนอย่างอดีตนายกเศรษฐาทวีสินมีให้เห็นแล้วและยิ่งครั้งนี้นะมี11ระเบิด
ใช่
11 ลูกอะที่รออยู่ข้างหน้าแล้วคือพลาดแค่ลูกเดียวนี้ไปทั้งคณะเลยฮะ
11 ลูกในความหมายของพี่วีคือ11 คน ที่อยู่ในโผของการเป็นรัฐมนตรีครับติดกับดักมาตรฐานจริยธรรมต่างกรรมต่างวาระ ไทม์ไลน์ของรัฐบาล แพทองธารกำหนดไว้คร่าวๆแบบนี้ครับ3 กันยายนนี้เดิมทีจะทูลเกล้าแต่ตอนนี้ท่าทางจะยาก
ก็
4-5 กันยายนรอโปรดเกล้า6 7 8 กันยายนรอเข้าเฝ้าถวายสัตย์ครับ หลังจากนั้นไปแถลงนโยบายกันช่วงโน้นแล้วครับขอสภาช่วง 11 10 11 12 ไม่เกิน15
คือไม่เกิน 15 กันยา
กันยา เพื่อที่จะได้ประชุมครม.นัดแรกและคิกออฟแจกเงิน
นี่
และแต่งตั้งข้าราชการกันชุดใหญ่ปลายเดือน
โอ้โหนี่ก่อนนั้นเลยใช่ไหม
กันยายน แต่ถึงตอนนี้ไปไม่ได้ครับ
วันนี้ผู้สื่อข่าวได้ถามนายกอิงนะ
ไปไม่ได้
ว่าตกลงความคืบหน้าครม.เป็นยังไง ไปฟังไหมไปฟังไหม
นายกอิงว่า ไปฟังดูครับ
นี่เสียงอาจจะไม่ได้ยินแต่ มีประโยคนะครับ นี่
นี่
นิ่งเหรอโผทุกอย่างนิ่งเหรอนี่นิ่งเหรอครับ
นายกว่า
นายกว่านิ่งเหรอ
นิ่งต้องยอมรับนะนี่เป็นครั้งแรกของเธอ
ครับ
และเป็นครั้งแรกที่ต้องตรวจสอบคุณสมบัติเข้มเพื่อทำให้ครม.รอบนี้ขาวสะอาดครับ
นี่รายชื่อโผที่อัปเดตนะวันนี้และไม่น่าจะผิดจากนี้ตอนนี้ที่ช้าไม่ใช่ว่าโผไม่ลงตัวที่ช้าคือ11นะฮะในเนี่ยทั้งหมดนี่ฮะติดที่ต้องตรวจเข้มเรื่องของจริยธรรมต่างกรรมต่างวาระอย่างที่พี่โอพูดถึงแหละบางคนเกี่ยวข้องกับเรื่องปปช.บางคนเกี่ยวข้องกับเรื่องของข้อกฎหมายบางคนเกี่ยวข้องกับนโยบายหลักๆก่อนหน้านี้นะที่เคยอนุมัติแล้วก็มีคดีความ คือในอดีตเขาบอกแล้วจริยธรรมเนี่ยไม่มีอายุความนะหนักจริงๆนะ
ใช่ จริยธรรมไม่ใช่ตัวบทกฎหมายครับแต่เป็นบรรทัดฐานของสังคมที่กำหนดว่าถ้าทำให้สังคมนั้นเป็นสังคมที่ดีงามควรจะทำอย่างไร
ครับ
11 น.ในรายชื่อโผครม.มีดังนี้ครับ
จริงมีรายชื่อจริงๆแต่ว่า
เอานี้ จริงๆมีชื่อจริงกันแหละ
เราไม่อยากเลยกลัวว่ารายการชี้นำเดี๋ยวดูไม่ดี <laughs> รายการชี้นำชอช้างเลย
เอาคนแรก นะ รัฐมนตรีชอ คนที่สองรัฐมนตรีน
<laughs> นอเลยนะนอสองนอ
นสองนมีสองน
สองนอนะ
คนที่สามรัฐมนตรีอ
โอ้โห
คนที่ห้ารัฐมนตรีดอ
โอ้โหนี่
นี่คนที่หกรัฐมนตรีอะไรนะ
ชอชิงอะ
ชอชิง
เขาจะรู้ไหมเนี่ย
คนที่เจ็ดรัฐมนตรีออ่างคนที่แปดรัฐมนตรีพอ ดูสิ คนที่9รัฐมนตรีสอคนที่10รัฐมนตรีและคนที่11ก็รัฐมนตรีพอครับเอางี้
แสดงพอมีสองคนเหรอ
6คน ติดบ่วงว่าด้วยเรื่องของอะไรคดีความอยู่ที่ปปช.
ซึ่งก็เถียงกันเยอะว่าคดีความปปชนั้นถือว่าเข้าข่ายหรือยังเพราะไม่นั้นใครก็ไปกลั่นแกล้งได้ใช่ไหม
ถ้าอยู่ในกระบวนการไป เหมือน กันกับการเป็นผู้ต้องหาครับยังไม่ใช่นักโทษยังไม่คำตัดสิน
หรือบางคนเนี่ย มีการเกี่ยวข้องไปแล้วแล้วก็โทษร้ายแรงผิดวินัยร้ายแรงเนี่ย
โทษละ ใช่
นะเหมือนกรณีของบอสแบบนี้ เข้าข่ายไหม
อันเนี้ยต้องพิจารณามันมีคนบางคนอยู่ในนั้นนะ
ก็จะหรือว่าบางคนเกี่ยวข้องกับคดีที่ตัวเองเคยเป็นรัฐมนตรีสมัยก่อนนู้น
ใช่
โครงการใหญ่ๆๆเนี่ย ถูกหยิบคดีนั้นมาตรวจสอบอีกทีนะ
มาตรวจสอบครับเอามี1คนเป็นผู้ทรงอิทธิพลอันนี้นะมี3คน
ครับ
ที่คดีก่อนหน้านี้
โอ้
มี1คนที่ลั่นวาจาไว้ก่อนหน้านี้
เกี่ยวด้วยเหรอ
เกี่ยวหมดจริยธรรมไง
โอ้ตรวจหมดเลยเหรอ
ตรวจหมดถึงขนาดบอกว่า ไอ้คำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญในรอบที่แล้วจากคุณเศรษฐาทวีสินที่สังเวยชีวิตทางการเมืองเนี่ย
โอ้โห ครับ
กลายเป็นบริบทหน้าต่างบานใหม่ของประเทศไทย
มาดูนี่ฮะ ถ้าใครได้อ่านบทความของอาจารย์ดร.บัณฑิตนิถาวรวันนี้ในกรุงเทพกิจก็จะรู้เลยว่าจริยธรรมมาตรฐานจริยธรรมเมื่อใช้นักการเมืองนั้นกว้างแค่ไหนนะครับ การนำจริยธรรมมาใช้เป็นเกณฑ์ตัดสินความคลุมเครือจึงมาก และมักมีคำถามเสมอว่าอะไรคือมาตรฐานจริยธรรมผู้ตัดสินมีความรู้และเข้าใจจริยธรรมดีหรือไม่ รวมไปถึงผู้ตัดสินมีจริยธรรมเป็นที่ประจักษ์หรือไม่
นี่
ปัญหาอยู่นี่เปียวนี่เอานี้เลยดูง่ายๆเลยนะอันนี้คือเส้นของกฎหมาย
เส้นของกฎหมาย
ถ้าใครต่ำกว่านี้ไม่ต้องตีความเลยคือผิดแน่นอนขาดคุณสมบัติ
ครับ คือผิดกฎหมายก็ขัดคุณสมบัติเลย
แต่จริยธรรมเนี่ยอยู่เหนือกฎหมาย
อยู่เหนือ
จริยธรรมอยู่เหนือกฎหมายแต่ อยู่เหนือกฎหมายมีหลายชั้นนะ
ใช่
มีหลายระดับแล้วแต่จะตีความวินิจฉัยหรือว่าบริบทประเทศนั้นๆที่อยู่นั้นๆบริเวณนั้นๆกลุ่มคนนั้นๆอาชีพนั้นๆจะวินิจฉัยตีความจะได้ทำเป็นยังไงเหนือแค่ไหน
นี่พี่วี
นี่ดูดิหลายชั้นนะ ครับ
คุณรู้ไหมรัฐมนตรีบางคนอ่ะ ด้วยคำวินิจฉัยของศาลว่าเข้าไปร่วมสังฆกรรมหรืออยู่ร่วมกันกับผู้การหนึ่งการใดเนี่ยถือไม่ทรงอย่างยิ่งรัฐมนตรีบางคนที่อยู่ในโควต้าติดกับดักนี้เลยนะ
นั่นนะ นี่ผมว่าพี่โอนี่เป็นรัฐมนตรีไม่ได้เลย <laughs> เพราะ
เพราะไปพบกับเขาไปทั่ว
เกลือกกลัวไปทั่วเพราะมาตรฐานจริยธรรมมันอยู่เลยคือเหนือกฎหมายก็จริงนะแต่มันมีหลายระดับ
ใช่
แล้วแต่ว่าจะใครจะวินิจฉัยยังไงเนี่ยไอเนี่ยโอ้
โอ้ยเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย
เหนื่อยมาก
นี่
ครับ
บางคนนะเคยเป็นผู้บริหารองค์กรใหญ่ครับประเทศไทย องค์กรนี้มีปัญหาในบางเรื่องบางราวเกี่ยวกับการ ซื้อการลงทุนในบางประการตอนนี้ติดกับดักเหมือนกัน
โอ้โห
เห็นไหมล่ะคุณดูดิ
เพราะฉะนั้นไม่แปลกนะถ้าจะมีผู้ร้องออกมาเยอะหลังจากนี้นะผู้ร้องที่เป็นฝ่ายแค้นนะและก็แน่นอนเรื่องของปปชเนี่ยอย่างที่บอกใน11เนี่ย ประมาณ6ลายเมื่อ ที่เรื่องอยู่ปปช
เรื่องอยู่ปปช.
ว่าในเรื่องในปปชเนี่ยตีความได้มากน้อยแค่ไหนเข้าข่ายผิดจริยธรรมหรือไม่นี่ว่าที่รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะคุณชูศักดิ์ศรีนิน
ครับ
มีคำตอบสำหรับเรื่องนี้ครับ
ทีนี้เราต้องเข้าใจว่าอันนี้เป็นอยู่กระบวนการตรวจสอบ ไอ้ที่ผ่านมาที่เราวิตกกังวลกันเนี่ยมันก็เรื่องคล้ายๆความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์เรื่องประมวลจริยธรรมเรื่องอะไรทั้งหลายปวงซึ่งเรื่องเหล่านี้ นะ มันจะต้องมีการวินิจฉัยชี้ขาด หมายความว่าเช่นปปช.เขาชี้ขาดเรื่องนั้นเรื่องนี้เขาอย่างนี้แต่ว่าขณะนี้ผมเข้าใจว่าเรื่องมันไม่ถึงขั้นนั้น เพราะนั้นมันก็อยู่ที่อะไรผู้รับผิดชอบอ่ะเขาจะคิดยังไงว่าโอเคดูแต่ละเรื่องมันขนาดไหนแต่ผมสันนิษฐานว่าเรื่องเหล่านี้มันยังไม่สิ้นสุด ยังไม่มีข้อยุติ วันดีคือดีใครร้องไปว่าเป็นเรื่องนั้นเรื่องนี้ก็ระบบราชการเนี่ยระบบปปช.เขาก็รับเรื่องไว้ ส่วนจะผิดไม่ผิดอีกเรื่องหนึ่ง เพราะฉะนั้นนี่เป็นดุลพินิจนะครับ แต่ว่าไม่ได้ชี้ว่าใครขาดจริยธรรมใครขาดความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์อันนี้ต้องพูด
ไอ้นี้ต้องระวังให้ดีนะครั้งกรณีของคุณพิชิตเนี่ยตีความอย่างแคบมาครั้งหนึ่งแล้วนะ
ไอ้นั่นคือกรณีของคุณพิชิตอ่ะมันมีเรื่องมีราวว่าเคยเป็นแบบนั้น แต่กรณีเนี้ยที่อาจารย์ชูศักดิ์บอกว่าการร้องไปที่ปปช.การต้องข้อครหาบางเรื่องมันยังไม่มีการวินิจฉัยและตัดสิน
ซึ่งมันก็มองได้ว่าบางเรื่องถ้าต้องการใช้ปปช.กลั่นแกล้งกันเนี่ยแค่ไปยื่นค้างไว้นะไอ้นั้นอีกเรื่องนะค้างไว้เนี่ยจะนับไม่นับ
ใช่
ใช่ไหมแต่ถ้าขั้นตอนปปช.ไปอีกระดับหนึ่งเนี่ยค่อยว่ากัน
ใช่ ค่อยว่ากันตอนนี้ทิศทางการเมืองไทยภายใต้การบริหารจัดการของนายกหญิงอายุน้อยที่สุดของประเทศไทย จะอยู่ในสองห่วงครับ
ครับ
ห่วงหนึ่งเป็นนิติสงครามครับ สู้กันเรื่องของหลักนิติศาสตร์หลักกฎหมายนี่แหละ
ครับ
ต่อมาเป็นเกมการฟ้องร้องสกัดรัฐบาลแพทองธารกันทุกอนูเลยครับ
มากันพร้อมครับ
มากันพร้อมเลย
ครับ
น่าสงสารนายกหญิงของเราครับ
นี่ครับ
ตอนนี้อนาคตของประเทศไทยมันจะไปทางไหน
ครับ
การนักการเมืองและรัฐมนตรีเนี่ยจะต้องเจอกับดักเนี่ยครับถูกตรวจสอบที่เข้มข้นขึ้น การเมืองจะมีความสะอาดมากขึ้นครับเพราะคนที่เป็นนายกรัฐมนตรีจะต้องวินิจฉัยใช้ดุลยพินิจและตัดสินใจตั้งคนไปเสร็จถูกสอยตามหลังถามว่า
เดือดร้อนสิ
นายกเดือดร้อนไหมล่ะ เดือดร้อนดิ
วันต้องระวัง
ต้องระวังต่อมาลดการทุจริตคอร์รัปชัน
เพราะทุจริตคอร์รัปชันเนี่ยมันคือไม่ต้องพูดถึงจริยธรรมเลยจบเลย
ใช่มันไม่มีจริยธรรมใช่
จบเลย
<laughs> ผู้นำรัฐมนตรีจะสะอาดประชาชนจะวางใจได้การเมืองครม.จะสะอาดแค่ไหนเนี่ยผมว่านะ <laughs> นายกอุ๊งอิ๊งต้องตัดสินใจหนักทีเดียวรอบนี้ ทำไม ในการตรวจสอบรอบนี้เป็นครั้งแรกนะพี่วี
ครับ ครั้งนี้ตรวจสอบคุณสมบัติเนี่ยใช้หน่วยงานทั้งหมด6หน่วยงานในการตรวจสอบคุณสมบัติโดยเฉพาะที่เชื่อมโยงกับจริยธรรมครับ
พี่วีดูสำนักเลขานายกรัฐมนตรีรวบรวมรายชื่อ
เสร็จแล้ว
สอบถามปปช.ว่าใคร มีมลทินบ้างติดชะงักปักหลังอยู่ที่ปปช.บ้าง
ครับ
สอบถามศาลยุติธรรมสอบถามศาลรัฐธรรมนูญแม้กระทั่งเป็นครั้งแรกนะสอบถามไปที่กกต.พี่วีดูสิ
บางส่วนบางคนถ้าแบบสงสัยเนี่ยเขาถามมาที่ปปงด้วยนะ
สอบถามไปที่นี่แล้วจึงจะเสนอไปที่กฤษฎีกาว่ากันว่าในการสอบถามเนี่ยหน่วยงานเหล่านี้เขาไม่ตอบเป็นชื่อคนนะ เขาไม่ระบุชื่อรัฐมนตรีเขาระบุประวัติตามบัตรประชาชน <laughs>
ก็ตามบัตรประชาชนเขารู้จัก คือถ้าบอกชื่อรัฐมนตรีไปเนี่ยเขาจะมีไบแอด
โอ้ไบแอด
ใช่ไหมบอกแค่ตามบัตรประชาชนไปเอาบัตรประชาชนนายบักบันบุลเลอร์ไปดูแล้วบักบันบุลเลอร์เขารู้จักชื่ออยู่แล้วว่าเป็นรัฐมนตรี
ไอ้ของผมเลขท้ายจำง่าย ผลจากคำวินิจฉัยของนายกรัฐมนตรีเศรษฐาว่าด้วยมาตรฐานทางจริยธรรม
ครับ
5-4 ที่ผิดร้ายแรงนะครับ
ครับ
นำไปสู่บรรทัดฐานใหม่ของการเมืองไทย
โอ้ดิ
ผมว่านายกอุ๊งอิ๊งเหนื่อยนะ
เหนื่อยมากเหนื่อยมากครั้งนี้ผมว่าเหนื่อยมากเหนื่อยมากก็อย่างที่เราบอกว่าถ้าดูมันบางส่วนยังมีส่วนมากที่
เหนื่อย
ยังตรวจไม่เสร็จเนี่ยตั้งไปก่อนเลยครับเพื่อที่จะครม.ได้เดิน
พี่วี ตอนนี้มันติดกับดักการเมืองใช่ไหม
ตั้งไม่จำเป็นต้องครบ35 บวก 1ก็ได้ครับ
ถ้าตั้งไปก่อนตั้งไปไม่ครบมัน
ตั้งมาตั้ง 30
มีผลต่อความเชื่อมั่นของรัฐบาลไหม
ก็มีแต่ต้องแลกกับความเชื่อมั่นตรงนี้กับสิ่งที่สังคมเข้าใจว่าต้องตรวจเข้มเนี่ยกับถ้าช้าไปนโยบายไม่เดินด้วยเพราะนโยบายหลัก
โอ้พี่
ดิจิทัลวอลเล็ตต้องผ่านครม.ภายในกันยานะ
วีถ้าตั้งครม.ไปปรากฏว่าคนที่อยู่ในโผไม่มีรายชื่อไปเนี่ยยุ่งเลยนะ
รู้เลย
<laughs> รู้เลยครับยังไง
ว่าตรวจสอบ ครับ
จริยธรรมมันไม่ใช่ข้อกฎหมายนะครับแต่เป็นแนวปฏิบัติเพื่อสังคมนั้นมันดีงาม
ครับ
นายกรัฐมนตรีหญิงของเราจะตัดสินใจอย่างไรกับ 11 รายที่สุ่มเสี่ยงน่าติดตามอย่างยิ่ง